สิ่งก่อสร้างที่น่าอัศจรรย์ที่เพื่อนๆเห็นเหลืองอร่ามอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะคะ ดูสุขสดใสมากๆเลยนะคะ นี่คือพระธาตุรวงข้าวค่ะ และที่นี่ก็คืองานประเพณีมหกรรมแสงสีเสียงบุญเบิกฟ้า บูชาพระธาตุรวงข้าว เจดีย์ศรีพระแม่โพธิ์ศพนั่นเองค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel และวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มนะคะ วันนี้มา on tour นิดนึงนะคะ เป็นงาน นมัสการพระธาตุนะคะ จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วนะที่อำเภอสระใครจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ บริเวณที่หน้าการอำเภอนั่นเองนะคะสิ่งพระธาตุที่ทุกคนเห็นนี่นะคะ เรียกว่าพระธาตุรวงข้าวนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุรวงข้าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน และตอนนี้ก้าก็กำลังจะเดินเวียนเทียนรอบๆพระธาตุนะคะ เราก็นำเทียนนะคะ ไปจุดไหว้พระแม่โพธิ์ศพข้างหน้าแล้ว แล้วเราก็จะต้องถือกะลาข้าวเปลือกนะคะ เดินรอบนะคะ3รอบ พร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะก้าก็อธิษฐานไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล เพราะว่า นับว่าเป็นวันดีนะคะ ตรงกับวันเกิดก้าพอดีนั่นเองค่ะทุกคน ก็มีโอกาสได้มาไหว้เคารพบูชาแล้วก็มาเที่ยวงานพระธาตุรวงข้าวนะคะ มันก็อยู่อำเภอใกล้ๆกันนะคะ จังหวัดอุดรกับหนองคายนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเวียนเทียนก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆงานค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เมื่อเดินรอบพระธาตุนะคะ ครบ3รอบแล้วเราก็จะนำดอกไม้นะคะมาวางนะคะ รวมถึงนำข้าวที่อยู่ในกะลานะคะ มาเทรวมกันตรงนี้นะคะ นี่พระธาตุที่ทุกคนเห็นนี่นะคะทำจากรวงข้าวที่มาจากทุกๆอำเภอนะคะ ในจังหวัดหนองคายนะ ซึ่งอำเภอสระใครเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็มีรวงข้าวมาจากทุกๆหมู่บ้านนะคะ ซึ่งนำมาร้อยเรียงนะคะนำมาสานนำมา ใช้งานศิลปะนะคะ ก่อขึ้นมาให้เป็นพระธาตุนะคะ ดูข้างบนสิคะ ข้างในก็จะเป็นโครงสร้างไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีตุงห้อยประดับอย่างสวยงามนะ แล้วทราบมาว่าข้าวที่นำมาทำพิธีนะคะ ล้วนผ่านการปลุกเสกนะ การสวดพระคาถาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรานำข้าวมารวมกันไว้ตรงนี้นะคะ ทราบมาอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากเสร็จพิธีก็จะนำข้าวไปแจกจ่ายชาวบ้านนะคะ ส่วนคนที่มาเที่ยวงานนะคะเขาก็จะมีเป็นซองเล็กๆให้มาด้วยนะคะใน กะลานั่นเองค่ะ งานวันนี้นะคะก็มากับคุณแม่แล้วก็น้องชายนั่นเองค่ะ ทุกคนดูรายละเอียดของพระธาตุนะคะ สวยงาม เหมือนจะง่ายเนาะเหมือนเอา รวงข้าวมาแบ่งออกมาแล้วก็ แยกแล้วก็มัดนะคะ ดูเหมือนง่าย แต่ว่า ใช้ความละเอียดนะคะ ทุกคนดูใช้ไม้ไผ่เป็นมามัดนะคะ ไม้ไผ่ทำเป็นเส้นๆมามัด นี่ แล้วก็มีพระแม่โพธิ์ศพนะคะ แล้วก็มีข้าวนะรายล้อมกองพูนขึ้นไปนะคะ รวมถึงมีบายศรีและคำกล่าวบูชา ข้างบนก็ประดับประดาด้วยสายสิญจน์ด้วยตุงต่างๆนะคะ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะ แล้วก็ความ ปลอดภัยนะ ซึ่งมีพระแม่โพธิ์ศพปกปักรักษาให้ น้ำท่าบริบูรณ์นั่นเองนะคะ โอ้สวยงาม รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาชมงานวันนี้นะคะ ซึ่ง ทราบมาว่าจัดเป็นปีที่3แล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย เขาจัดมาตั้งแต่วันที่19เนี่ยทุกคนนะคะ งานนี้นะคะก็เรียกว่าบุญเบิกฟ้าบูชาพระธาตุรวงข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือเจดีย์ศรีพระแม่โพธิ์ศพนั่นเองนะคะภายในงานนะคะทุกคนก็จะมีการมีบูธนะคะ ออกร้านต่างๆโอท็อปจากทุกๆอำเภอนะคะ ของจังหวัดหนองคายรวมถึงโอท็อปเดินสายนะคะ เขาก็นำมาออกร้านนะ มีร้านค้ามีลานเบียร์นะ โอ้ มีเปล่าเนี่ย <laughs> พูดไป แล้วก็อื่นๆนะคะ อีกเยอะแยะมากมายของเล่นนะคะ มีตุงนะคะ จากทุกๆหมู่บ้านที่นำมา ประดับตกแต่งนะคะ ซึ่งเกิดจากงานฝีมือของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ในแต่ละหมู่บ้าน ทุกคนดูพระธาตุ โอ้โห ตอนกลางคืนยิ่งสวยนะคะ ประดับประดา แต่ก็ไม่ได้อยู่ถึงตอนกลางคืนนะทุกคน นะ มาแค่ตอนเย็นๆนั่นนี่เองนะคะ นี่ โอ้อดถ่ายตอนกลางคืนให้เพื่อนๆได้ดูเลยเนาะ เนี่ยค่ะก็จะ โชว์แสงสีเสียงนะคะ รวมถึงมีมหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกค่ำคืนด้วยนะคะ คืนนี้รุ่งทิวาบันเทิงศิลป์นะ คอหมอลำห้ามพลาดเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยังมีการประกวดนะคะ ธิดาข้าวหอมด้วยนะ โอ้โห งานนี้น่าสนุกน่าเที่ยวนะคะ ปีนี้ถ้าใครอยู่ไกลหรือว่าพลาดนะคะ ปีหน้าสามารถวางแผนใหม่ได้นะคะ สามารถดูข่าวสารได้ในเว็บการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายนะคะ ทุกคน บุญเบิกฟ้าบูชาพระธาตุรวงข้าว ซึ่งแต่ละปีก็คงไม่ได้จัดตรงวันเดิมนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็ไม่ได้จัดตรงกับ วันเดิมของปีที่แล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีเป็นลอยพระประทีปนะคะ ก็มาลอยนะ เขาก็จะให้ลอยตามสีของวันเกิดนั่นเองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ บูชาพระศรีอริยเมตไตรนะ พระศรีอานรวมถึงพระแม่คงคา นะ รอบๆพระธาตุก็จะประดับประดาด้วยเสาแดงนะ ดูความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีตุงจากทุกๆอำเภอนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนเดินไปดูในส่วนของ งานศิลปะนะที่เขาทำเป็นประติมากรรมเป็น งานสารงานฝีมือนะคะ ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรง สุภาพบุรุษนะคะ ในอำเภอนะคะ อันนี้ตุงที่เห็นห้อยๆอยู่นี่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูงานของกลุ่มพ่อบ้านกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เป็นการสานนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆที่ปกปักรักษาดูแลประจำทิศต่างๆนะคะ ทักษิณบูรพาหรดีอะไรพวกนี้นะคะ คือกล้าเดินไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกทีรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากับคุณแม่กับน้องชายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ภายในส่วนจัดแสดงรูป สารนะคะ รูปสัตว์สารจากไม้ไผ่ แค่เดินมาไกลก็ได้กลิ่นหอมไม้ไผ่แล้วค่ะทุกคน ว้าวเพื่อนๆคะเดินเข้ามาลอดเข้ามาในปากของยักษ์นะคะ ก็จะมาเจอครุฑเจอช้างนะคะ ครุฑนี่อยู่ทิศบูรพา มีครุฑเป็นสัตว์ประจำทิศนะ มีแมวมีเสือมีสิงโต นะคะ มีตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือแมวนะคะ มีตัวอะไรบ้างอะเยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนดูทีละตัวนะคะ ทิศอาคเนย์นะ มีแมวเป็นสัตว์ประจำทิศ นี่ โอ้แรงมีโรคระบาด อันนี้ไม่โอเคนะ อันนี้ไม่โอเค นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ มีช้างด้วยนะคะ มีพญานาค มีคางคกนะคะ มีสิงโต มีวัวด้วย นะทุกคน มีหนูด้วยนะ โอ้โห แต่ละตัวทำจากไม้ไผ่นะคะ จากการขัดการสานไม้ทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ออกมาเป็นรูปร่างนะ สวยงามเลยทีเดียว ให้เราได้มาชื่นชมนะคะ งานศิลปะเนาะ นี่ที่อีสานมีงัวเป็นสัตว์ประจำทิศ เคกำลังสนใจ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปน้องแมวนะคะ แมวหรือเสือ อ๋อ ตัวนี้คือเสือนะคะทุกคน เสือ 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 นู่นก็สิงโต แล้วนู่นก็คางคกค่ะ นี่ ส่วนนี้เป็นพญานาคนะคะ โอ้มีรูปปั้นเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้หนูแล้วนู่นช้าง แล้วก็ครุฑนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมค่ะ ว้าว และเราก็เดินกันสักทั่วแล้วนะคะทุกคน แล้วก็บรรยากาศยามเย็นค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆพาดูหมอลำต่อนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกคนเลย สวัสดีค่ะ